สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ จังหวัดตราดนะครับ อยู่ที่ตลาดคิงคอง มาออกงานพานาเดฟมาออกงานครั้งแรก บรรยากาศดีมาก ถ้าอยู่จันทร์นะ คนเพียบอะ เสียดายอยู่ที่ตราดคนมันน้อย ดูบรรยากาศรอบๆ ถ้าเป็นที่จันทร์น่ะ โอ้โหคงจะ work น่าดูเลย เสียดายที่ตราดคนน้อย คนไม่ค่อยเที่ยวกัน นี่ก็4 ทุ่มแล้วคนยังไม่มีเลยวันศุกร์ด้วย ปกติถ้าเป็นที่จันทร์นะป่านนี้แน่นเอียด ใครว่างๆมีโอกาสลองมาเที่ยวดูได้ ตลาดคิงคอง ของเขาดีจริง เสียดายอยู่ไกลไปนิด ไปละ